สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู เอ่อผักสลัดนะคะ ผักสลัดเรดโอ๊กนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ปุ้ยเพาะไว้นะคะว่าจะเอาปลูก ไว้ในถุงนะคะ ถุงดำนะคะ แล้วก็จะลงดินบ้างค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแตกใบแล้วนะคะ มี อ่า ใบจริงขึ้นมามั่งแล้วค่ะทุกคน เพราะใน กล่องกล่องสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ กำลังงามเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเริ่มได้ ขยายแล้วนะคะ ปุ้ยว่าจะขยายตั้งแต่ต้นเล็กๆอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเหมือนว่ามันจะขยายง่ายนะคะ เหมือนจะขยายง่าย เหมือนจะมันจะขึ้นง่ายกว่า กว่าขยายต้นใหญ่นะคะทุกคน อันนี้เพาะไว้ถุงหนึ่ง ซื้อมายี่สิบห้าบาท ซื้อมายี่สิบห้าบาทหนึ่งถุงก็ได้เท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆก็ถือว่าเยอะอยู่ค่ะ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปเนาะพอกินค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้นใหญ่ต้นอะไรนี่ก็ ก็พอกินแหละค่ะเพราะว่าเราเพาะไว้กินเนาะเราไม่ได้ขายใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูผักอื่นมั่งดีกว่าเนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นผักขะแยงนะคะ ผัก ผักขะแยงนี่ปุ้ยเพิ่งปลูกนะคะเพราะว่ายังไม่ค่อยฟื้นเลยอันนี้ก็ไปซื้อมาที่ตลาด อยากได้มากเลยค่ะเพื่อนๆหาไม่ค่อยมีเลยเนี่ยก็เพิ่งได้มานะคะ ไปซื้อที่ตลาดก็ไม่ได้กินเลยเอามาปลูกหมดเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นผักชีในกระถางนะคะ แล้วก็ปนกับผักกาดขาวต้นหนึ่ง นี่ก็ผักชีในกะละมัง อันนี้คือปลูกใกล้ๆบ้านนะคะพอเวลาต้มจืดหรือว่าทำกับข้าวเงี้ย ก็ได้มาจกตรงนี้นะคะ นี่ก็ผักกาดขาว ปลูกในโฟม ผักชี อ่า ผักปุ้ยก็ยังมีไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ เพิ่งเริ่มลงปลูกนะคะ อันนั้นก็เพิ่งเริ่มทำแปลงเนอะ เพิ่งทำแปลง เพิ่งเดี๋ยว จะสับดินแล้วก็จะหมักใส่ปุ๋ยเม็ด ปุ๋ยหมักขี้ไก่อะไรพวกนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็ไม่มีอะไรจะมาให้ดูก็มาอัปเดตผักข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ปุ้ยก็อาจจะลงคลิป ไม่ค่อยได้ลงนะคะ เนื่องจากว่า ทำงานนะคะ บางทีเหนื่อยก็ไม่ได้มาอัดคลิปหรือว่าได้ไป หาเพื่อนๆสักเท่าไหร่นะคะ ก็อย่าเพิ่งนอยกันนะ อันนี้ก็ผักสลัดที่เหลืออยู่ต้นเดียวนะคะ มันเป็นไงไม่รู้ต้นมันยืดจังเลยเพื่อนๆ ปลูกผักสลัดเนี่ยมีแต่แนวนี้นะคะ ไม่เคยแบบว่าเป็นพุ่มใหญ่ๆเหมือนเขานะคะ งามก็งามอยู่แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมว่าทำไมต้นยืดนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันเป็นผักกาดขาวนะคะ ก็ปลูกในเข่ง เนี่ยปุ้ยจะปลูกในเข่งแบบนี้นะคะทุกคน เข่งที่แบบแตกๆเขาไม่ได้ใช้แล้วปุ้ยก็เลยเอามาตักดินตักอะไรใส่ ส่วนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศนี่เริ่มมีลูกแล้วนะคะ อันนี้คือยาเราไม่ได้ฉีดเลย เราก็จะใส่แต่พวกปุ๋ยหมักนะคะ น้ำหมักขี้ไก่ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าปุ๋ยอะไรอะ อ่า สังเคราะห์แสงอะ อืม เนี่ยนะคะ ปลูกเลาะๆกันไปค่ะ ค่ะ ก็ผักปุ้ยก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละค่ะ เพราะว่ายังไม่ได้เริ่มลงอะไรที่มากมายเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เพราะว่าส่วนใหญ่นะปุ้ยจะไปลงไว้นู่นท้ายไร่เลยนะคะ เพราะว่า แถวรอบๆบ้านมันไม่ค่อยมีดินร่วนนะคะ มันมีแต่ดินแบบเป็นกรวดเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันปลูกไม่ค่อยจะสวยอะค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยก็เลยต้องซื้อดินมาบ้าง ซื้อดินมาด้วยแล้วก็ จะผสมดินอ่าอย่างนี้ ทั้งหมักทั้งอะไรทั้งใส่ปุ๋ย ที่ซื้อมาก็จะหมักหมักปลูกกันปนไปก่อน ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่ยังเข้ามา รับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันเรื่อยๆมานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ